อ่ะโอเคก็สวัสดีพี่ๆทุกท่านเนาะผมก็อาจารย์แบงค์จากเพจตามผมลงทุนเนาะแล้วก็ช่อง YouTube ตามผมลงทุนก็อันนี้ก็ประชาสัมพันธ์หน่อยเนาะว่านักเรียนออนไลน์รุ่นแปดก็คือปิดปิดรับนักเรียนเรียบร้อยแล้วเนาะส่วนใครที่สนใจอยากจะเข้ามาในกลุ่มในกลุ่มของคนที่เปิดพอร์ตเนาะก็สามารถที่จะเข้ามา คลิกผ่านผ่านลิงก์แล้วก็กดกดตรงนี้เข้ามาได้เนาะ อ่ะก็เราจะมีกลุ่มกลุ่มไลน์คือสองกลุ่มก็คือกลุ่มนักเรียนกับกลุ่ม คนที่เปิดพอร์ตเข้ามาเนาะก็จะมี service ให้ก็ส่งแผนการเทรดให้เนาะก็คือเป็นเป็นมุมมองไอเดียในการเทรดให้ในแต่ละวันเนาะก็จะมีแผนรอบเช้าแล้วก็แผนรอบเย็นให้อ่าส่วนในช่อง YouTube ก็คือจะเป็นแผนที่ delay เนาะในช่อง YouTube นี่จะเป็นแผนที่ delay แล้วก็อัปเดตให้แค่วันวันละเที่ยวเนาะแล้วก็ จะไม่ได้แผน real time แต่ว่าคนคนที่เปิดพอร์ตเข้ามาแล้วก็กลุ่มนักเรียนเนาะก็จะมีสิทธิพิเศษเนาะให้ให้กับ สิทธิสำหรับคนคนที่เปิดพอร์ตแล้วก็กลุ่มนักเรียนก่อนซึ่งซึ่งกลุ่มนักเรียนก็จะมี ไลฟ์ให้ด้วยเนาะแล้วก็มีแผนของ ไลฟ์แผนทองคำแผนของ Set Asset Futures แล้วก็ หุ้นวันละห้าตัวเนาะสำหรับในคนที่เปิดพอร์ตกันเข้ามาก็คือจะได้แผนจาก แผนทองคำอย่างเดียวเนาะแล้วก็ใครสนใจก็สามารถที่จะคลิกคลิกเข้ามาเนาะแล้วก็เข้าไป คลิกที่ลิงก์แล้วก็ลงทะเบียนได้เลยเนาะก็คือถ้าลงทะเบียนใหม่ก็คือเข้ามาในนี้เลยก็ พิมพ์อีเมลแล้วก็ใส่รหัสผ่านเข้าไปแล้วก็กดตรงลงทะเบียนตรงนี้เนาะแล้วก็ เข้ามาคือถ้าได้ถ้าได้เลขพอร์ตมาเรียบร้อยแล้วก็แจ้งแจ้งผมเข้ามาเนาะก็ ตาม ไลน์ ไลน์ ไอ ดี ตรงนี้เนาะเออ อ่า ไลน์ ไอ ดี ตรงนี้ นะฮะ อ่า ตรงนี้เนาะก็คืออ่า B A E เนาะ W A N G อ่าก็ทักไลน์เข้ามาเนาะแล้วก็ขอเข้ามาในกลุ่มไลน์คนที่เปิดพอร์ตเข้ามาก็ยินดีต้อนรับพี่ๆทุกท่านเนาะเดี๋ยวก็ในนี้ก็ผมจะแชร์แผนให้ก็เอาไปเป็นไอเดียในการวางแผนการเทรดสำหรับทองคำ ในช่วงรอบเช้าแล้วก็ช่วงรอบเย็น เนาะโอเคครับ อ่าโอเคมาดูแผน ทองคำสำหรับวันนี้เนาะวันเช้าวันที่ สิบสองเดือนเจ็ดเนาะก็อ่าตอนนี้เวลา แปดโมงสามสิบเจ็ดนาทีเนาะก็อ่าเดี๋ยวแชร์ไอเดียแผนรอบเช้าให้ก่อนเนาะแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาดูไอเดียหน้างานวันตอนตอนตอนเย็นอีกทีหนึ่งแล้วก็วันนี้มีมี big match เนาะก็คือประกาศตัวเลข ซี พี ไอ ทีนี้เมื่อคืนเมื่อเมื่อคืนเนี่ยอ่าเมื่อวานแผนแผนกลางวันอ่าแผนกลางวันก็คือมองว่า อ่าของของเมื่อวานเนาะก็คือรอบเช้าก็คือมองว่าราคาจะขึ้นไปหาโซนบนเนาะแต่ว่าตอนแรกก็มีมีสองมีสองอย่างคือถ้ามันเบรกตรงนี้ขึ้นไปก็คือมันจะขึ้นไปหาโซนบนแต่ถ้ามันมีการย่อลงมาก่อนก็คือย่อลงมาแถวแนวรับแถวสองหนึ่งถึงหนึ่งแปด ตรงนี้เนาะแต่กลายเป็นว่ามันก็เบรกขึ้นเนาะอ่ะเนี่ยเบรกขึ้นขานี้ปุ๊บแล้วก็ขึ้นมาหา target โซนบนเรียบร้อยแล้วก็ คนที่ buy มาก็คือโอเคได้ปิดทำกำไรแถวโซนนี้คือกลยุทธ์หลักคือ บอกแล้วว่ามันคือการย่อ buy เนาะกลยุทธ์หลักก็คือย่อ buy แล้วก็ sell sell สั้นๆเมื่อวานคือตรงนี้เนาะตรงตรงขาแถวๆสักสาม สามสี่แล้วก็สามแปดเมื่อวานแล้วก็มีมีการยิงลงมาคือเมื่อคืนเมื่อคืนลงมาอ่าแล้วก็แผนแผนรอบเย็นก็คือมองว่าจะมีการย่อตัวแล้วก็คือเมื่อคืนเนี่ยกะว่าคิดว่ามันน่าจะปุ๊บเนี่ยแตะปุ๊บแล้วก็แล้วก็ล่วงลงมาแต่ก็ว่ามันไม่ถึงเนาะมันมามันมาแค่สามแปดเมื่อคืนอ่าแล้วก็ทิ้งตัวลงมาเลยไอ้ไอ้จังหวะการทิ้งตัวตรงนี้แหละก็ขาดอีกนิดนึงจะถึงเป้าลงเนาะแต่ว่ามันก็ยืนเลี้ยงตัวแถวๆโซน พี พี หัวนี้เนาะเนี่ยหัวนี้หัวนี้ยืน พี พี ตรงนี้ อ่า ลงแล้วก็แต่ว่าแต่ว่ามันมีช็อตช็อตจังหวะหนึ่งที่ได้ของก็คือแถวๆสามสิบห้าตรงนี้เนาะก็คืออะไรฮะก็คือการเด้งของห้านาทีขึ้นไปที่ที่อ่าหัว พี พี ตรงนี้เนาะแล้วก็ยิงทิ้งลงมาแถวสามสิบก็เมื่อคืนรวมในการเล่นมันไม่มันไม่เยอะเนาะเพราะมันไม่ไม่ได้มีข่าวอะไรเนี่ยตอนนี้คือมีโอกาสที่จะจ่อ break high แล้วก็มีโอกาสที่จะยิงขึ้นมาหา target zone บนแล้วเนาะแถวแนวต้านแข็งตอนนี้ก็คือสามสี่ศูนย์ถึงสี่สามเดี๋ยวไงวันนี้อ่ะมาดูมาดูไอเดียแล้วกันว่าวันนี้เราจะเล่นกันยังไงก็อ่าอ่ะ อันนี้ของ ของเมื่อวานเนาะ เอ่อ อ่ะดูข่าวก่อนดูข่าวก่อนเฮ้ยข่าวข่าววันนี้มันมี Big Match เนาะก็คือวันนี้มีการประกาศตัวเลข ซี พี ไอ เนาะเนี่ยวันนี้เนาะ อ่าตอนเช้าวันนี้ที่วิ่งขึ้นมาเนี่ยไม่ไม่รู้ว่าขึ้นมาด้วยอะไรนะอาจจะเป็น อาจจะเป็น ขึ้นมารอหรือเปล่าเออขึ้นมารอหรือเปล่า อ่าฝั่งยุโรป อ่าฝั่งยุโรปนะยูโรโซนแต่ว่ามันเป็นของฝั่งสเปนนะ อาจจะมีการประกาศตัวเลข ซี พี ไอ ของฝั่งสเปนก็ไม่ไม่น่ามีอะไรเพราะเขาใช้เงินยูโร อ่า แล้วก็มี คำกล่าวของเบลลี่ผู้ว่าการธนาคารแห่งอังกฤษก็คงคงจะเป็นการประกาศขึ้นดอกเบี้ยของเขาแหละ อ่าแล้วก็ ไม่มีแล้วแล้วก็มาทุ่มครึ่งเลยก็คือทุ่มครึ่งก็คือ Big Match เลยนะก็คืออ่าตัวเลข ซี พี ไอ วันนี้นะอ่าทุ่มครึ่ง อ่าตัวเลขตัวเลขเดิมก็คืออ่าค่าค่า ซี พี ไอ เดิมที่ที่ที่ประกาศก็คือ สี่ สี่เปอร์เซ็นต์ เนาะอ่าเงินเฟ้อ สี่เปอร์เซ็นต์ แต่แต่วันนี้คาดการณ์ว่ามันจะลดลงมาเหลือ สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ โอ้โหที่ถ้าลงมา สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ จริงๆนี่คือ โอ้โหทองอาจจะไส้แตก คือถ้าลงถ้าลงมาตามนี้จริงๆก็คืออาจจะไม่ขึ้นไม่ขึ้นดอกเบี้ยเพิ่มนะเพราะว่ามันมันเป็นไปตาม dot plot ที่เขาวางเอาไว้หรือถ้ามันลงมาต่ำกว่า สามจุดหนึ่ง อาจจะลงมาเป็น สามจุดศูนย์ อะไรประมาณนั้น สามจุดศูนย์ อะไรแบบเนี้ยโอ้โหนี่คือ ทองทองทองคือถ้าลงมา สามจุดศูนย์ จริงถ้าลงมา สามจุดศูนย์ จริงคือเงินเฟ้อเงินเฟ้อมันมันลดลงถูกไหมแล้วก็ทองคำเนี่ยมันมันมัน มันถูกกับเงินเฟ้อยิ่งเงินเฟ้อขึ้นยิ่งเงินเฟ้อมากเท่าไหร่ทองคำก็จะยิ่งขึ้นเท่านั้นแต่ว่ามันก็อยู่ที่เครื่องมือที่เขาจะใช้ในการในการแก้แก้อะไรนะแก้เงินเฟ้อเนาะอ่าเหมือนเหมือนรอบนี้ก็คือมีการขึ้นอัตราดอกเบี้ยมันก็เลยเงินเงินกลายกลายเป็นว่าไปหาพันธบัตรระยะสั้น ซะซะเป็นส่วนใหญ่เนาะทองคำเลยไม่ได้ outperform มาก อ่าหรือหรือ outperform แล้วคือ outperform เมื่อเมื่อปีที่แล้วเนาะที่ตอนที่ราคาทองคำขึ้นไปจนถึง สองพัน กว่าเนาะ อันนี้ก็ยังยังยืนอยู่แถวๆ หนึ่งพันเก้าร้อย ก็มีโอกาสที่ยังจะขึ้นไปถึง สองพัน ได้นะอ่าแต่แต่ถ้าตัวเลข ซี พี ไอ แต่ถ้าตัวเลข ซี พี ไอ ออกมาเนี่ยสูงกว่าคาดการณ์หรืออาจจะขึ้นมาถึง สามจุดสาม สามจุดห้า อะไรประมาณนี้เนี่ยเฮ้ยแบบนี้นี่คือ บินนะ แต่บินบินระยะสั้น แต่อาจจะบินระยะสั้น หมายความว่าไงหมายความว่าถ้ามันขึ้นจริงๆอ่ะถ้าเงินเฟ้อขึ้นจริงๆเนี่ยคือถ้ามองเป็นมองเป็น basic basically เลยก็คือ เงินเฟ้อขึ้นใช่ไหม เฮ้ยเขาจะขึ้นดอกอีก พอขึ้นดอกอีกอ่ะ พอวันประกาศดอกใช่ไหมล่ะว่าขึ้นอัตราดอกเบี้ยอีก มันก็ทองมันก็จะ underperform อีกนะ <laughs> เออ นั่นแหละ อ่ะนี้เอ่อสามทุ่มมีรายงานสินค้าคงคลังน้ำมันดิบเนาะอ่าอันนี้ก็จะเป็นล้อกับ ดี เอ็กซ์ วาย โดยตรงเนาะอ่าตัว Dollar Index อ่ะอย่างอื่นก็ไม่มีอะไร เออ มี speech ของใครหรือเปล่าตีตีหนึ่งตีหนึ่งตีหนึ่งตีสอง มีไหมไม่มี อ่า มีตีสามเนาะ <laughs> มีคำกล่าวของเมสเซอร์เนาะ เป็นคณะกรรมการของเอ่อ ของนโยบายการเงินของฝั่งอเมริกา ตีสามก็คงไม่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 มีสาระสำคัญอะไรแล้วแหละ คิดว่า คิดว่าเขาจะเหมือนรอประกาศตัวเลข ซี พี ไอ คืนนี้แล้วก็อาจจะมีการพูด เอ่อว่าเฮ้ยเราจะไปไปแนวแนวในแนวทางในแนวทางไหนต่อ เออ อ่ะมาดูในมุมของกราฟก่อน เอ่อในเชิงในเชิงกราฟเดี๋ยวไล่ไล่จาก time frame day ตอนนี้คือ day day เนี่ยคือเฮ้ย day เนี่ยตามตามไอเดียเลยว่ามันขึ้น มันขึ้นมาบอสแล้วเนาะเออเนี่ย day เนี่ยคือตอนนี้กำลังราคาราคากำลังจะ break อะไรฮะ break high ซ้ายมือ คือ high ซ้ายมือเมื่อวานเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่หนึ่งเก้าหนึ่งเก้าสามแปดจุดสามสามเนาะ อ่านี่เนี่ยเนี่ยเห็นไหมหนึ่งตอนนี้คือเบรกแล้วนะเป็นเป็นหนึ่งเก้าสามแปดจุดสี่สองแล้วเนี่ย break break ซ้ายมือไปเรียบร้อยแล้ว อยู่ที่ว่าไอการขึ้นมาตั้งแต่ตรงนี้มันเฮ้ยมันมันจะขึ้นแล้วขึ้นไปถึง target หรือเปล่าที่ สี่สิบสาม เนาะ target มันอยู่ สี่สิบสาม นะรอบนี้นะ อ่าส่วน ขาขาขานี้เนี่ยคือตัวนี้บอกว่าเนี่ยการกลับตัวชุดนี้แล้วก็ถ้าทิ้งตัวลงลงมาแล้วก็เกิดการกลับตัวของชุดนี้เป็นการย่อพักใช่ไหมไอเนี่ยถ้ามีการขึ้นต่อ target ที่มองไว้เนี่ยมองว่าถ้าโซน point of control ชุดนี้ก็มอง มองว่าน่าจะมาถึงคือถ้าไปไปได้ไปได้ไกลเลยก็คือแถวๆสักหนึ่งเก้าห้าแปด โดยประมาณถ้ามาถึงหนึ่งเก้าห้าแปดก็อาจจะมีมีมีย่อตัวลงมาเนาะแล้วก็แถวๆหนึ่งเก้าห้าแปดก็คือแนวเท่าไหร่ฮะ สามสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ไหม เออ เป็นเป็นดีกรีขั้นต่ำของการการ rebound ขานี้เนาะ สามสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ อ่า ใช่เนี่ยประมาณ หนึ่งเก้าห้าแปด หนึ่งเก้าห้าห้า โดยประมาณ เป็นแนวเป็นแนว rebound degree ขั้นต่ำก็คือ สามสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ เนาะ เพราะนั้นตอนตอนนี้คือมองมองว่าคือกลยุทธ์กลยุทธ์หลักก็ตามตามแผนไอเดียก็คือมองว่าเป็นการเป็นการ rebound ของขา C ซึ่งขา C ตรงนี้เนี่ยอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของของ cycle ที่หนึ่งหรือเปล่าเออที่ที่มองว่าไอเนี้ยจบ B แล้วจบ B แล้ว แต่ว่าถ้าการย่อตัวลงมาย่อไม่หลุด low ตรงนี้มันก็ confirm เลยว่าน่าจะเป็นขา B แล้วแต่ถ้าปุ๊บเด้งขึ้นไปปุ๊บแล้วก็ไม่ผ่าน high แล้วก็ทิ้งตัวลงมาหลุด low เฮ้ยแบบนี้มีโอกาสที่ B ยังไม่จบ หรืออาจจะกลายเป็นว่าถ้าตรงนี้มันขึ้นมาจนถึง C เอ่อจนถึงอะไรฮะ สามสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมมองเป็นคนละ segment มันก็อาจจะตรงนี้จะกลายเป็น C fail ได้เป็น C fail อ่าพอ C fail เสร็จปุ๊บมันจะมองว่าไอ้การลงชุดนี้เป็นการลงของ cycle ใหม่ทันทีเลยนะแล้ว target ในการลงเนี่ยอยู่อยู่ พันเจ็ดร้อย ปลายๆนะ <laughs> พันเจ็ดร้อย ปลายๆอ่ะทีนี้มาดูภาพภาพของสี่ชั่วโมงใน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 ไอเดียหรือในทางเทคนิคของ time frame สี่ชั่วโมงเนี่ยเฮ้ยเราเห็นแล้วมันคือมันคือการ break high ซ้ายมือถูกไหมไอ้ขานี้เนี่ยเนี่ยไอ้ขานี้เนี่ยมันเบรกอะไรฮะเบรกหัวนี้ไปแล้วตัวหัวนี้คืออะไรหัวนี้ก็คือชุดของ bullish divergence ชุดนี้ เห็นไหมชุดนี้คือชุด bullish divergence ชุดนี้เนี่ยตึงตึงเนี่ยตอนนี้คือเบรกแล้วพอเบรกแล้วเสร็จเฮ้ยไอ้ตรงเนี้ยโห target เป้าเป้าไกลๆเลยนะที่เกิดขึ้นมาแล้วตอนนี้ก็คือ อ่าก็คือก็คือเท่าไหร่ หนึ่งร้อยหกสิบจุดแปด เกิดแล้ว ปึ๊บโอ้โหนี่ไปเป้าไกลเลยก็คือเท่าไหร่ฮะหนึ่งเก้าหกสี่ เป้าไกลคือหนึ่งเก้าหกสี่ทีนี้ในในมุม อ่าอันนี้คือเป้าของ bullish divergence ที่มันเกิดขึ้นมาแล้ว แล้วก็อีกอีกอีกแนวหนึ่งก็คือเป็นอะไรฮะเป็นชุดของการ form cycle เนาะนี่ปึ๊บ ปึ้งเนี่ยย่อเห็นไหมย่อย่อยก low แล้วก็มีการ break high ขึ้นไปแล้วดังนั้นถ้าถ้ากราฟชุดนี้ถ้าสี่ชั่วโมงเป็น time frame พระเอกนะโอ้โห นี่ถ้าสี่ชั่วโมงเป็น time frame หลักนี่คือวิ่งวิ่ง วิ่งไปถึงหนึ่งเก้าห้าห้าได้เลยและหนึ่งเก้าห้าห้าก็เป็นแนวเท่าไหร่ฮะเป็นแนว สามสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ของ day เออ โอ้โหแน่งสอดคล้องกันหมดเลยนะเพราะนั้นโอ้โหตอนตอนตอนนี้คือ เป้าไกลๆเลยนะที่มองไกลๆคือวันนี้อาจจะวิ่งแบบสี่สิบ สามสิบ สี่สิบเหรียญนี่คือ มีโอกาสนะเพราะว่าเพราะว่าชุดชุดก่อนหน้านี้คือวิ่งกันสิบสอง สิบห้าเหรียญโดยประมาณไม่เกินอ่ามองเป็นหนึ่งเก้าห้าห้าจนถึงหนึ่งเก้าห้าแปดเนาะ เอ่ออันนี้เป็นเป็นมองมองเป็น target ไกลๆนะ target ไกลๆของสี่ชั่วโมงอ่ามีมีจุดไหนอีกอ่ะ โอเค อยู่อยู่ที่ว่าอยู่ที่ว่าชุดเนี้ยมันจะโอ้โหมัน คือมองมองมองไปคือมองมองเป็นการย่อ buy นั่นแหละตามกลยุทธ์แล้วก็สี่ชั่วโมงไอเดียไอเดียที่มองก็คือเฮ้ยถ้าตรงนี้มันเป็นแค่ขา B ที่ไม่ใช่ขาสามลองลองลองไล่เป็น mono wave ไปเนาะเนี่ยขึ้นมาเป็นถ้ามองมองเป็นขาหนึ่งอย่างเงี้ยมองเป็นขาสองคือตรงนี้ทั้งหมดเรามองว่าเป็นขา C แล้ว อ่ะถ้าขึ้นเป็นขาหนึ่งแบบนี้ไอการย่อพักตรงนี้เป็น A เนาะแล้วก็ไอการเด้งขึ้นไปเนี่ยมองเป็น B ถ้าเป็น B เนี่ยเออเดี๋ยวไอเนี้ยมันจะเป็นแค่ false false break แล้วก็เดี๋ยวมันจะย่อลงมาต่อเพื่อทำเป็นขา C โดยประมาณอ่าแล้วก็ให้จบสองตรงนี้แล้วก็ค่อยยิงขึ้นไป ขาสาม อ่าแต่ แต่ถ้ามันเป็นนับเป็น mono เป็น mono wave เป็นคลื่นไปเลยปุ๊บขึ้นมาเป็นขาหนึ่งนี่ย่อพักขาสองไอ้ชุดนี้ขึ้นขาสามนี่ขึ้นไปถึงตรงนี้ได้เลยนะ นี่เนี่ยขึ้นไปถึงตรงนี้ได้เลยนะหนึ่งเก้าห้าห้าหนึ่งเก้าห้าแปดอยู่ที่ว่าหนึ่งชั่วไอ้สี่ชั่วโมงเป็นพระเอกหรือเปล่าแต่ถ้าสี่ชั่วโมงไม่ใช่พระเอกกลับกลายเป็นว่าหนึ่งชั่วโมงเป็นพระเอกอ่าแบบนี้มันจะมันจะเป็น คือมันจะกลายเป็นเฮ้ยเป็นอะไรนะ rising wedge เลยมันจะเป็นทรงของ rising wedge หมายถึงอะไรหมายถึงว่าไอการลงลงมาชุดนี้อ่ะดูจุดเริ่มต้นของขาลงชุดนี้ก่อน เออคือคือ H H เอ่อ เอช วัน เนี่ยตอนนี้ อาร์ เอส ไอ over bought ก็จริงแล้วก็แต่ว่ามันมีมันเป็น bear bear bearish div มาตลอดทางเนาะอ่าไอเนี้ยมีการย่อคือตรงนี้เบรกเบรกไปแล้วเพราะฉะนั้นถ้าถ้ามีการย่อตัวลงมาอีกขาหนึ่งถ้ามีการย่อตัวลงมาอีกขาหนึ่งก็มองว่าเฮ้ยต้องลงมาหนึ่ง sto oversold เป็นอย่างน้อยตรงนี้ผมตั้ง alert ไว้นะแม่งมันมันไม่มาแตะเมื่อคืนเนาะ เออเมื่อคืนมันไม่มาแตะ เนี่ยแล้วก็ถ้าคือถ้ามองมองไอเดียว่าเฮ้ยทั้งหมดนี้คือการขึ้นเป็นเป็นเป็นอ่า cycle ของขา C เนาะ cycle ของขา C ถ้านับเป็น poly นะเมื่อกี้เมื่อกี้สี่ชั่วโมงเราเห็นเป็น mono เนาะอ่าแต่พอดูจากเฮ้ยดูจากชุดนี้แล้วอ่ะจุดเริ่มต้นอยู่ตรงไหนจุดเริ่มต้นอยู่ตรงนี้ขาเนี้ยมองเป็นมองเป็น non เนาะคือขึ้นเป็นขึ้นเป็น motif เนาะขึ้นเป็น motif เป็น A B C D แล้วก็ E จบเลยฮะ มองว่าจบหนึ่งตรงนี้แล้วก็ ตอนตอนนี้เนี่ยถ้าถ้าชุดนี้มันเป็นดีกรีรองนะถ้าชุดนี้มันเป็นดีกรีรองนะมันไม่ใช่แล้วเพราะอะไรไซส์ เนี่ยทั้งหมดนี้เนี่ยทั้งหมดนี้เนี่ยถ้านับว่าเฮ้ยมันคือมันคือ A แล้วนี่คือ B ไอ้นี่คือ C แบบนี้ไม่ใช่แล้วเพราะอะไร ขนาดของก้อนนี้กับก้อนนี้ไอ้ก้อนนี้ใหญ่กว่าแล้วนะ แสดงว่ามันคนละ cycle กันนี่ดูนะ หรือหรือมองเป็นมองเป็นว่าเป็น อ่านี่เห็นไหมเก้าอันนี้คือเก้าสิบช่องเห็นไหมอ่ะมาตรงนี้ เนี่ยไอ้นี่ร้อยกว่าร้อยกว่าช่องแล้วแสดงว่า size degree ก้อนนี้มันใหญ่กว่าก้อนนี้แล้วเพราะฉะนั้นไอเนี้ยไม่ใช่ sub wave ของอันนี้ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วเออแสดงว่ามันเป็นดีกรีเดียวกันเออมันเป็นดีกรีเดียวกัน เลยส่วนตัวเลยมองเลยมองเลยมองว่าเฮ้ยขานี้มีโอกาสที่เราจะเล่นกับขาสามแล้วนะแต่ว่า คือในขาในขาสามก็จริงแต่ว่าพอดูที่สี่ชั่วโมงเนี่ยเรายังยังไม่เห็นการขึ้นมาเล่น overbought ของสี่ชั่วโมงเห็นไหม เนี่ย overbought ของสี่ชั่วโมงคือ overbought ล่าสุดอยู่ตรงไหน overbought ล่าสุดที่ peak ๆเลยคือบนยอดหวันตรงนี้เนาะ อ่าแล้วก็ทั้งหมดนี้คือการเล่นกับอะไรฮะ อาร์ เอส ไอ oversold หมดเลย เนี่ยแล้วก็ตอนนี้คือถ้าเด้งขึ้นมาจริงๆเด้งขึ้นมาจริงๆนะ ก็คือควรที่จะเด้งขึ้นมา อาร์ เอส ไอ overbought หนึ่งเที่ยวแล้วเมื่อถึง อาร์ เอส ไอ overbought หนึ่งเที่ยวขานี้ปุ๊บจะเกิดอะไรขึ้นจะเกิดการย่อตัวหนึ่งเที่ยวของรอบ sto ของสี่ชั่วโมง เออแล้ว day ตอนนี้ day ตอนนี้ day ตอนนี้ก็คืออะไรฮะ overbought เรียบร้อยแล้วและสัญญาณ สัญญาณ hidden นี่คือมารอแล้วนะเห็นไหมเนี่ยขา bought เรียบร้อยแล้ว confirm แล้วเรียบร้อยอ่าสัญญาณ hidden รอแล้วแต่แต่คือตราบใดก็ตามที่ยังไม่มี ยังไม่มีสัญญาณของ time frame เอช วัน ที่ที่มองลง เออก็ก็ยังยังยังมองหน้าขึ้นต่อไปเรื่อยๆนะ อ่าเพราะฉะนั้นตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้คือกลยุทธ์ก็คือยังเป็นย่อ buy เล่น sell เล่น sell ได้แต่เล่น sell สั้นๆ แล้วก็ต้องรอการกลับตัวของแท่งเทียนให้เรียบร้อยก่อนเนาะ อ่ะดังนั้นตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้มองว่าอ่ะการขึ้นตอนนี้มองว่าการขึ้นขานี้เนี่ยเฮ้ยมีโอกาสที่จะขึ้นเป็นขาสามแล้ว มองว่าไอ้การขึ้นตรงนี้นะเป็นเป็น A B C D อ่ะไม่ใช่ A B C X ตรงนี้ A B C X แล้วก็ A B C D E จบ คือถ้าชุดนี้ทั้งหมดเป็น correction ผมมองว่าไอเนี้ยคือขา A แล้วนะ ไอเนี้ยจบเป็น A อ่าให้ตีให้ตีเป็น correction ก่อนไม่ต้องตีเป็นไม่ต้องตีเป็น impulse เพราะถ้าเป็น impulse จริงมันควรที่จะปั้งขึ้นไปแรงๆแบบนี้เลย อ่าแล้วก็ไอ้ขานี้ที่ทิ้งลงมาก็คือเป็นเป็น sub wave ย่อยของ A น้อยประมาณนี้อ่าแล้วก็ไอ้ชุดเนี้ย เอ้ยไม่ใช่ดิ เอ่อ อ่ะไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้ไอ้เนี้ยลงมาเป็นไอ้เนี้ยลงมาเป็นขา B วงกลมเลยก็คือเป็น A B C อ่าเป็นอะไรฮะเป็น B วงกลม อ่าแล้วก็หน้างานตอนนี้เลยก็คือ มองว่าเป็นการขึ้น มองว่าเป็นการขึ้นเป็นเป็นอะไรอะเป็นขา C เนาะอย่างเงี้ยเงี้ยขา C C วงกลมคือทั้งหมดเนี้ยไม่ไม่รู้แหละว่ามันจะจบแบบไหน แต่ว่ามองว่าเฮ้ยถ้ามันเป็นแบบนี้จริงๆมันจะกลายเป็นการขึ้นไอ้นี่ไอ้นี่คือเทรนไอ้นี่คือเทรนเนาะไอ้นี่คือ correction และไอ้นี่คือ trend trend ที่เป็น motif อ่ะเหมือนมองเป็นเป็น ending diagonal ก็ได้หรือมองเป็น rising wedge ก็ได้เนาะแล้วก็ถ้ามองเป็นเป็น rising wedge ก็คือมันจะกลายเป็น A B C D แล้วก็ E ขาอะไรยาวที่สุดเนี่ยขา A ยาวที่สุดลงลงมาก็คือขา B แล้วก็ขา C แล้วก็ D สั้น E ก็อยู่แถวๆนี้แหละมองมองจะกลายมันจะกลายเป็น rising wedge ประมาณนี้ เพราะนั้นตอนนี้ตอนนี้มอง target โซนบนไกลๆเลยก็คือแถวๆสัก ตอนนี้มองว่าแถวๆสักสี่ สี่ สี่ ศูนย์ สี่ สาม หรือ สี่ สามถึงสี่ หกโดยประมาณอ่ะเอาไอเดียนี้ก่อนเอาไอเดียนี้ก่อนเพราะนั้นตอนนี้ตอนนี้ มองขึ้นนะแต่ขึ้นอ่ะแต่ขึ้นตรงนี้มันมันมันเริ่มที่จะอะไรฮะมันเริ่มที่จะ bearish มันเริ่มที่จะ bearish นั้นตีตี trend line B บี ดี แล้วก็ เอ ซี เอ ซี ดักไว้ก่อนอ่ะตรงนี้ บี ดี ตรงไหนเนี่ย บี ดี ตรงนี้ อ่า อ่านี่นี่ไอ้นี่นี่ไอ้นี่คือ บี ดี เนี่ยวิ่งตาม trend line เลยนะอ่ะแล้วก็ เอ ซี อยู่ไหน เอ ซี อยู่นี่ อ่าคืออะไรฮะคือ A นี่ A B C D แล้วก็ E E อ่าน overlap E อ่าน overlap overlap นะคือเนี่ยเหมือน overlap ชุดนี้ <laughs> เหมือน overlap ชุดนี้ อันนี้ก็คือมองเป็น overlap แล้วก็ถ้าเบรกไปก็คือเป็นการ false break แล้วก็มีโอกาสที่จะทิ้งตัวลงมาได้อันนั้นหลุดหลุดอะไรก็หลุดหลุดหลุด trend หลุดหลุด trend line ของขา D ตรงเนี้ย เนี่ยหลุด trend line ของขา D ตรงนี้คือมองลงเลยนะ คือมองลงอ่ะไอเดียประมาณนี้ อันนั้นเข้าสู่แผนเข้าสู่แผน Target โซนบนคือเป็นของ time frame สี่ชั่วโมงนะก็คือ ห้าสิบห้าถึงห้าสิบแปดทีนี้ใน time frame หนึ่งชั่วโมง จุดเริ่มต้นของการขึ้นใน cycle นี้ก็คือ คืออะไรฮะคือ divergence ของ bullish di ชุดนี้ชุดนี้ต้นรอบชุดต้นรอบอยู่ตรงนี้เนาะ เนี่ยชุดต้นรอบอยู่ตรงนี้ เออเนี่ยใครได้ชุดนี้ก็คือผมบอกว่าเฮ้ยถ้าถือถือยาวไปได้เลยเออนี่เห็นไหม ถึง target ที่หนึ่งถึงแล้วก็ target ที่สองตรงนี้เนาะ อ่า target ที่หนึ่งคือ หนึ่งร้อยหกสิบจุดแปด ปึ้ง target ที่สองคือ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ตอนนี้กำลังวิ่งเข้าสู่ target ที่ถัดไปเนาะคือ สองร้อยหกจุดแปด คือชุดนี้ยังยึดยึดชุดนี้ได้อยู่เนาะเดี๋ยวขอวางเป็น exactly เนาะ อ่า low ที่ หนึ่งแปดเก้าสองจุดแปดแปด อ่าหนึ่งแปดเก้าสอง หนึ่งแปดเก้าสองจุดแปดแปดอ่ะ high อยู่ที่ หนึ่งเก้าหนึ่งสองจุดศูนย์ห้า หนึ่งเก้าหนึ่งสอง จุดศูนย์ห้า นี่เปิด อ่ะโอเคเห็นแล้วเห็นไหม target โซนบนชุดนี้เลยก็คือ หนึ่งเก้าสี่สามจุดศูนย์เจ็ด อ่าวางก่อน หนึ่งเก้าสี่สามจุดศูนย์เจ็ด นี่อ่ะ หนึ่ง cluster อ่ะเดี๋ยวนะยังไม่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 เจอ cluster นะ อ่าแล้วก็เจอเจอเลยฮะเจอ oversold ใช่ไหมอ่ะขึ้นมาเลยฮะขึ้นมา overbought ไอ้นี่อ่ะเกือบเกือบจะลงมา oversold นะแต่ว่าที่เห็นเห็นเลยคืออะไรฮะ อ่าเอ๊ะนะแล้วก็ตรงนี้มีการ form form cycle ได้เนาะเนี่ยปุ๊บแต่ว่าอะไรฮะหลุด low เพราะนั้นชุดนี้หัวขาขึ้นจบแล้ว แต่ว่ายังมีหัว bull di ตรงนี้ยังอยู่ แล้วก็ชุดนี้เกิดอะไรฮะหัว bull di เช่นเดียวกัน นี่เห็นไหมรอบ อาร์ เอส ไอ คือ divergent เนาะแล้วก็รอบ Sto ก็ divergent เกิดการ break out ปั้งขึ้นไปโอเค เนี่ยแล้วก็ชุดนี้คือวันก่อนที่เราได้กันตรงนี้เนาะเออ เกิดหัวขาขึ้นตรงไหน เกิดหัวขาขึ้นชุดนี้นี่เนี่ยชุดนี้ ตึ๊บ อ่าวางไป อ่ะ เอาสีสีสีอะไรสีดำเนาะอ่านี่ อ่ะดูแนวเนาะ high สองเจ็ดจุดสี่ศูนย์ สองเจ็ดจุดสี่เก้าอ่ะ high อยู่ที่ สองเจ็ดจุดสี่เก้า สองเจ็ดจุดสี่เก้าอ่ะ low ที่เท่าไหร่ อ่า low ตรงนี้เท่าไหร่ อ่าศูนย์สองจุดห้าหนึ่งอันนี้เท่าไหร่ศูนย์สองจุดหกเจ็ดอ่ะศูนย์สองจุดห้าหนึ่ง low ศูนย์สองจุดห้าหนึ่ง อ่า cluster คืออะไร หนึ่งเก้าสี่สองจุดเก้าสามแม่งก็คือ หนึ่งเก้าสี่สามนั่นแหละ โอเค เห็นไหมหนึ่งร้อยหกสิบแปด cluster กับ สองหกจุดแปด เนี่ยผมว่าแม่งคืนวันนี้มาตรงนี้ แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวน่าจะร่วง อ่ะแล้วก็มีตรงไหนอีก เออชุดตรงไหนอีกอ่าเนี่ยปุ๊บนี่นี่มีการย่อยก low ใช่ไหมแต่การย่อยก low ชุดนี้เกิดอะไรขึ้น นี่เกิด divergence ของอะไรฮะของรอบ Sto เออแต่ว่าใน fund flow กับใน อาร์ เอส ไอ คือ คือ convergence เนาะเพราะฉะนั้นตรงนี้มองเป็นมองเป็น loop สั้นๆเออมองเป็น loop สั้นๆอ่ะนี่ตึ๊บ กลางชุดนี้ ลงมาเอาเส้นสีสีฟ้าเนาะ อ่ะสีน้ำเงินสีน้ำเงิน อืม high ที่เท่าไหร่ หนึ่งเก้าสองหกจุดหนึ่งสามอืม หนึ่งเก้าสองหกจุดหนึ่งสาม อ่า low ที่ หนึ่งเก้าหนึ่งสองจุดห้าหกอ่ะ หนึ่งเก้าหนึ่งสองจุดห้าหก นี่ เห็นอะไรไหม อ่าโซนที่ ที่เป็นแนวต้านคือแนวแนวแรกเมื่อวานก็คือเราเล่นกันแล้วคือตรงนี้เนาะ เนี่ยเล่นตรงนี้แล้วก็มีการย่อตัวลงมาหนึ่งเที่ยวแต่มองตอนแรกมองว่าน่าจะย่อมาแถวๆสักสอง สองเจ็ดคือตีว่าสองเจ็ดถึงสอง สองเจ็ดถึงอะไรนะสองเจ็ดถึงสองสี่ใช่ไหมเมื่อวานเอ๊ะ เดี๋ยวนะขอดูนิดนึง อ๋อสองแปดถึงสองห้าเออแต่ว่ามาแค่มาแค่สองเก้าเนาะ <laughs> เนี่ยมาแค่สองเก้าเมื่อวานเออไอการย่อย่อชุดนี้เนี่ยเนี่ยขาดอยู่นิดเดียวขาดอยู่นิดเดียวนั้นหนึ่งเหรียญนะเออเนี่ยขาดนิดเดียวหนึ่งเหรียญคือตรงนี้ก็ต้องใช้การ bet แหละแล้วก็แต่ว่ามันไม่ลงมา oversold แค่นั้นเองเออแล้วก็มีการดีดกลับขึ้นไป อ่าเพราะฉะนั้นตอนนี้ตอนนี้ มองมองว่าถ้าขึ้นมาขาเนี้ยคือโหมันจะกลายเป็นเป็น bearish เลยนะมันจะกลายเป็น bearish อ่าแต่ว่าถ้ามองมองว่าโอกาสที่มันจะขึ้นไปหาแถวๆสักสี่สามนี่มันน่าจะน่าจะโอ้โหน่าจะสูงดังนั้นใช้โซนใช้โซนสี่สามจนถึงจนถึงสี่หกเนาะ ตามไอเดีย เออเนี่ยสี่สามถึงสี่หก สี่หกมีแนว อ่านี่ไงมันมีแนวแนว พี พี ซ้ายมือของชุดนี้ก่อนที่เขาจะล่วงลงมาตรงนี้เนาะ เนี่ย ฟึดอ่ะขอใช้ที่สี่หกนี่แหละแล้วก็อ่าสี่ สี่สามก็เป็นแนวโอ้โหเป็นแนว key bear แล้วก็เป็นแนวเป็นแนว low เป็นแนวน่าจะ swing low นี่นี่นี่แถวๆนี้ด้วยเนี่ยสี่สามโอเคก็อ่า มองว่ามองว่าจะขึ้นมองว่าจะขึ้นมาหาโซนนี้แหละแล้วก็อ่าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือเฮ้ยดูดูดูแถวๆโซนตรงเนี้ยแถวๆสักสามเก้าเนี่ย ถ้ามันมีคือถ้ามันวิ่งขึ้นมาแถวๆโซนเนี้ยปุ๊บแล้วก็เริ่มมีอาการเริ่มมีการกลับตัวของแท่งเทียนแถวๆโซนตรงเนี้ยโอเคนะ short ได้เลยนะแล้วก็มองว่าน่าจะลง น่าจะลงมาโซนล่างส่วนตัวมองว่าถ้าคืนนี้เนี่ยมันหลุดมันหลุด low ของเมื่อคืนเนี่ย ก็คือหลุด low ตรงนี้เนี่ยหลุด low ตรงนี้ สองเก้าก็มองลงเลยนะแต่ ไม่ต้องรอสองเก้าเนี่ยเอารอแค่ผมว่าผมว่าเอาเอาแค่หลุดตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ย หลุดหลุดแนวสามร้อยหกสิบจุดแปดเนี่ยหลุดสามสี่เนี่ย หลุดสามสี่ก็คือหัว พี พี เห็นไหมเนี่ยหัวหัวหัว พี พี ซ้ายมือตรงนี้เนี่ย สามสี่จุดห้าเนี่ยอะ หลุด สามสี่จุดห้า ลงมาก็คือ sell ได้แล้วนะ นี่ สามสี่จุดห้าสอง นี่ก็คือ sell ได้แล้ว อ่ะวางผมวางเป็นเส้นประไว้ให้เนาะ เพราะมันมันมันจะเป็นการ มันเหมือนมันเหมือนมีโอกาสที่จะเป็นการ confirm การกลับตัวของแท่งเทียนได้เลยเนาะ อ่าเนี่ยวางเป็นเส้นประไว้อ่าหลุดสามสี่ก็คือ sell ลงมา target target มอง target target ในการลงก็คืออ่าหนึ่ง หนึ่ง sto oversold เป็นอย่างน้อย หรือ เป้าหมายในการลงก็คือแถวๆสักสองสองเนาะ สองสองถึงอะไรฮะถึงถึง ถึงหนึ่งเก้าตรงนี้เออนี่ตรงนี้ นี่ตรงนี้ เออเป็นแนวเป็นแนว neckline ตรงนี้ด้วย สองสอง อ่าโอเค สองสองถึง หนึ่งเก้า something แถวๆนี้เนาะ อ่านี่ประมาณนี้ room ในการเล่นวันนี้มองมองอยู่แถวโซนนี้เนาะ ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเหรียญเอาไว้ก่อนโอเคอ่ะกรอบประมาณนี้วันนี้ก็ อ่าถ้าถ้าถ้า confirm การกลับตัวแถวๆเส้นแท่งเทียนตรงนี้เนาะนี่นี่นี่คืออ่านี่กลับ อ่านี่แท่งเทียนแท่งใหม่แล้วเนาะเก้าโมงก็ดูแล้วกันว่ามันจะไปได้ถึงแถวๆโซนนี้หรือเปล่า อ่ะส่วนตัวมองว่าถ้ามาใกล้ๆโซนบนนี้ก็คือ sell เนาะ เล่น sell แล้วก็ แนวถัดไปก็คือห้าห้าห้าแปดแต่คือในทั้งนี้ทั้งนั้นคือเฮ้ยเราไม่เราไม่เล่นแบบสเปะสปาเนาะ ก็คือถ้าเบรกสี่หกขึ้นไปแถวๆสักห้าศูนย์ตรงนี้ก็ต้องก็ต้องยอมก่อนนะต้องยอมแล้วนะเดี๋ยวขอดู เพราะมันจะขึ้นไปหาห้าห้าเลยนะ แล้วก็ไปได้ไกลห้าหกแล้วก็โน่นเลยไปไปถึงเจ็ดหก หกหกหกกว่า something อ่านี่ ประมาณ ประมาณแนว พี พี ของแท่งแท่งแท่ง setup แล้วกัน setup ของขาลงของชุดนี้เนาะนี่เนี่ย setup ขาลงชุดนี้อยู่ไหนเนี่ยเห็นไหมตึ๊กตึงตึงตึงอ่าเนี่ยหลุด low ปังนี่ใช้แท่งนี้เลย อ่าประมาณสี่เก้าตีว่า overlap หน่อยห้าศูนย์โอเค เหนือห้าศูนย์บล็อกไปก่อนแล้วก็มันจะไปหาห้าห้าถึงห้าแปดโดยประมาณ อ่า โอเคอ่ะแล้วก็โซนล่างโซนล่างกรณีที่ว่าเราเล่นหน้า buy เนาะเฮ้ยจุด stop ก็คือ low ตรงนี้นี่จุด stop นี่คือ low ตรงนี้ โอเคกรอบนี้ชัดเจนนี่ประมาณนี้เลย อ่า ใครใครมีหน้า buy จากเมื่อคืนอยู่ก็ มองหาจังหวะทำกำไรแถวโซนตรงนี้เนาะเพราะว่าคืนนี้มีข่าวด้วยอาจจะมีการวิ่งเสวียงฟึดฟึดแบบแบบหลอกกิน stop loss บนล่างแล้วก็ค่อยเลือก direction อะไรประมาณนั้น โอเคอ่ะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวส่งเดี๋ยวส่งเข้าในไลน์กลุ่มให้เนาะ